แหกตาเล่น Battlefield สาม เฮ้ย
เออ
I'm good. All right. You good? Good? Motherfucker, that was a T ninety and I'm still breathing.
อื ม
I'm better than good. I'm fucking awesome.
เออ
Blackburn!
เออแม่มึงตาย
Blackburn, you okay?
เออ
You all right? There's gotta be a way out of here.
กูไม่โอรถถังนะเว้ย มึงมาลองเป็นกูดูไหม
Let's go!
ให้กูวิ่งต่อนะ รถถังนะเว้ย save อีกแล้ว
That thing's gonna come
ทิ้วได้ตั้งไกลเราไม่ save
fast air and focus on station.
ตุ้มอ้าวไม่ออก
They can get here in time.
ถีบเลยเดี๋ยวกูยิงเอง
I think that's the bank. Guess so.
ขออยู่ที่ปลอดภัยแล้วกันเฮ้ย
Fucking T ninety's back.
WhatsApp
We gotta do something.
WhatsApp
Where's he going?
อู้ รู้แล้วทำไมมึงถอย
Burn, motherfucker!
อืม โดดโดด โดด มึงวิ่งมาทางนี้เหรอ อ่ะอ่ะ หลบป้าย หลบป้ายโฆษณาก่อน ทำไมมึงมาหลบหลังกู ใครโผล่มาเนี่ยใครโผล่มาเนี่ย
Javelin team's down! Secure the javelin! Light that fucking thing up!
อู้ เสร็จ ต่อหน้าต่อตากูเลย อ๋อโอเค อืมหืม ดับไปหนึ่ง มีอีกไหม เอ้ย โอ้โห อ่า เฮ้ย เฮ้ย มีอีกอ่ะ เอ้ย เอ้ย อืม อ้าวดิบปืนกูอีก วิ่งอย่างเดียวครับ ไปไหนครับ ไปไหน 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 อพาร์ตเมนต์ล็อก ป้องกันอพาร์ตเมนต์ นี่ให้กูเป็น security ใช่ป่ะ ให้เงินเดือนกูด้วยนะ เออ ทำไมกูโดนยิง ทำไมมึงไม่โดน ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เอ้า เออ อ่าแล้วไม่ใครช่วยกูเลย เออ ตายอีกจนได้ โอ้ วิ่งโคตรไกล นี่กูรัดเลยได้ป่ะ สรุปแล้วก็ได้มาทางนี้อ่ะ กูรัดเลยแล้วกัน กูเห็นมันแล้ว ไอ้ตัวที่ยิงกูตาย กูเห็นมันแล้ว กูเห็นมันแล้ว มึงตายแล้วไม่ใช่เหรอ มึงตายแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ย มีคนมาแทนใหม่ด้วย กูมาแล้วมาดิ เสร็จ เสร็จ เออ ไป โอ้ ถุย อีโถอีถัง ให้กูยิงใหม่ใช่เปล่า โอ้โหสรุปแล้วมันไม่มีวันหมด เออเออ เฮ้ย โผล่มาทำไมพี่โผล่มาทำไม แล้วเพื่อนเยอะหายไปไหนหมดให้กูมากับมึงสองคนเนี่ยนะ กูไม่อยากมาเดทกับมึงนะเว้ย อ่า อึ๊บ อืม ไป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  ฮะ มึงจะขึ้นเนี่ยนะ เออเอาเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมึงเหยียบหน้ากูอย่างนี้เลยเหรอ ไอ้สัส เดี๋ยวกูซอยตูดแหกเลยมึง เสือกไม่ให้กูทำอะไรด้วยทีนี้เอา แม่ง เดี๋ยวซอยตูดแหกเลยแสบ ไปไหนอีกเลยนี่ นี่จิ้มตูด อึ๊บ อึ๊บเอาเอา เอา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 อึ๊บ อ้าวเสียงปืนหายไปไหนหมดวะ เอออะไรวะ เฮ้ยไอ้เฮียนี่มันไง อีอีอี ถีบ ถีบ คลิกเหรอคลิกเหรอคลิกเหรอ อ้าวอ้าวแล้วกูไม่ได้ปาดแขนมึงด้วยเหรอ อืม มึงเก็บปืนมันไปด้วยเหรอไม่ให้กูเหรอ